ลิดตัวนี้
ลิดเอานะปอกิน
บอกเอ้ย
จุดใจเลย
หมอจะอ่อนดิ
เมื่อเอิญมือขันชมก็ได้ได้เลย
แม่นเอ้ยชิตาก็เอ้ยชิขันชมนะ
เออตาก่อน
ปะเฮาเบิ่งสวนปลูกอย่างแน่ปีนี้
เบอร์เยอะ
แม่ไปเด้อ
ปีนี้เด้
ปีนี้ดอกปีกายเดี๋ยวจะมีลายอยู่
<laughs> ปีกายนี้
ปีนี้หาปลูกแต่งก็บ่ได้เป็นค่ะ
ตัวอันปลูกมะเพชรปีแล้วนี่นะเป็นแล้วบ่
แต่
มาแต่งก็บ่ได้อ้อซ้ำ
เพชรบ่ แล้วดอก กำลังขึ้นบ่
กำลังขึ้นหมอมะเพชรมันปลูกปีแล้วนี่ปลูกมาประมาณได้2 เดือนนี่แหละ เอิ้นปีนึงแล้วปีนี้ก็ปี2025แล้วเนาะ
ผักเสริมกา อันนั้น
แม่เก็บลงตลาดอยู่บ่ช่วงนี้
ลูกแม่ต้อง
ลงตลาดอยู่เสาร์นี่เอ้ย
แม่ลงตลาดมื้อเช้านี่
โอ้ สุดใจได้ไปลงขายนะแม่
บ่
ไม่ได้ลงเลย
โดย
เพิ่นมาใส่ขี้งวดเอ้ย แล้วผักมันกำลังปงมาใหม่เลย อันนี้ผัก
โอ้ บักสะแงะ
นี่ได้ทั้งแงะเป็น
พอดีแล้วเขามางนหน้าพวกเลยกี่แกงน้ำไม้
กินซี่
ดูสิ
กินน้องขาวเนาะยังบ่ฮอดนี่
ไกลแล้วโอ้ผัก
ผักกำลังขึ้น
เพิ่นบุ่งกำลังบุ่งเนาะ
เพิ่นบอกผักเพชรกำลังขึ้นแต่ว่าส่วนหลายแบจะมาลักมากิน
แม่มันเฮาทางไหนเลย
มันเฮาทางนั้นเด้
ทางนั้น
ว่าหัวเฮากับมันก็ห่างแน่
แมน เฮามันบุเข้ามาเนาะ
แต่ก็เฮาตลอด
ผัก อ๋อ แม่เก็บผักจะได้ไปขายกันเลย
ผัก นี่ผักเสริมนี่เอ้ย
ผักบุรพา
ผักเสริมแล้วก็ผักแพรว
โอ
ผักบุร
แล้ว
้
พา
ก็ผักบัวละพาแล้วก็ผัก มันผักอย่างนี้เด้ผักอันนั้นผักหอมเปรย์บ่
หลายผักอยู่เนาะ ผักหอมปี
ผักหอมเปรย์
ผักใส่ลาบใส่หยังเครื่องขายเครื่องเพิ่นก็ไม่ได้หลายปีนี้เนาะ โอ้
มันขายหลายอยู่นะแถวนี้ก็ได้ มีแต่แบบผักหอมผักกาดเฮาปลูกมันก็บ่ได้
บ่มันปีนี้มันเป็นอะไรมันจะคือว่าปกติปีแล้วนี่คือว่างามนะน้องตุน
ก็ได้อยู่แต่ลงทุนหาบ่ได้หวานหลายเด้หวานมีแต่น้อยเดียวพอกินเพิ่นขายก็มีแต่มัด 2,000 เออก็มันก็ยากนะ
อันนี้ผักยังนี่นะ
สะแงะเด้นี่บ่
ส
โอ้เดี๋ยวจะให้น้องตุนอัน
ี
เอากาบ่
หมดแล้วเอามาสแกงหน่อไม้นี่แหล้ว
ผักซีแหละ
เอาตัวนี้บ่มันมีอยู่ทางมันอ่อนๆอยู่
ไป ตัวอ่อนไปเพราะว่ามื้ออื่นมันเธอได้แกงอัน
หน่อไม้
หน่อไม้อยู่เฮือนลูกมิมิ หน่อไม้บ้านเพิ่นหลายเด้อน้องตุน
บ่
ว่าไอ้ยังนอบักใหญ่บักใหญ่มันเพิ่นไปหาเอ้ยก็ซ้ำหนึ่ง เอ้ยแกงกินโอ้ย
ยังได้เซยเนาะ นี่เอาตัวนี้เอาตัวอ่อนๆ
เพราะว่าบ้านเพิ่นมันมีหนองมันมีน้ำห้วยเด้
แม่นแคมห้วยมันสิได้
เข็มห้วยบัดหน่อไม้อันนั้น
แต่ว่าบ้านน้องตุ้ยผัดหาหลายเด
หน่อ้ไม้ก็หน่อไม้บ่งได้บ่ได้คือหน่อไม้
หนูมือไก่นี่คือเหรอ
คือบ้านเพิ่นนี่มันน้องตุนนี่หน่อไม้ไผ่เนาะทรงนี้เนาะแกมซี่
หน่อไม้ไผ่ก็บ่ได้มีเหรอเอ้ยหมดแล้ว
บ่มีบ่ทรงนี้นะ
แม่นแม่เพิ่นไปหากับสุดใจค่ะได้แต่ยิบเดียวเพิ่นไปจน
โอ้มันนั่นน่ะแม่มีไปหาเอ้ยอยู่กระซ้ำบักใหญ่ๆหนึ่ง
เบิดมือ เนาะ
แกงกินโอ้ยแซ่บเลยหน่อไม้สด
แถวเพิ่นหาคนหาน้อยเด้แถวน้องตูนผัดเพิ่นหาขายตลอด แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้ไปหาขายเลยเด้
ตอนนี้เขาหยุด
อยู่บ้านลูกมิมินะเพราะว่าเพิ่นเฮาไปขายอยู่บ้านดงนะมันหลายคนขายดิ
อืม
ถุง10,000ก็เต็มถุงมีผู้ซื้อเดี๋ยวนี้นะขนาดหน้าแรงอะไร
เนาะ อยู่พี่หัก
เอ้ยว่าโอ้ยเยอะ
แทบสิบ่ได้มีฮอดหน่อไม้เด้อ
แม่น ไปขายมาขายเซโปนเด้เอ้ยว่าคือสิได้ฮอดได้เงินแล้วถุง 20,000พุ่นแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม ก็ได้10,000หั้นแหละแต่ว่าเขาใส่ยิบ
โดเขาขายถุง
นิบนึง
หนึ่ง
5,000ก็ได้ถุง10,000ก็ได้
ได้บ่ เห็นโอ้ยอ่อนยาเอ้ยว่า เฮ้ยเขาหามาเฮ้ยเด้อแม่น้องแพทว่ะ
แม่นแล้ว
ซื้อเอารถว่ะค่อยเอาเงินให้เพิ่นน่ะเพิ่นจะอ่อนดิ
สะอ่อนเด้
โด่งบางใหญ่บางใหญ่โอ้ย
น้องตุ้นก็ไปหาก็ตุ้นก็บ่ได้กินเด้อมันหมดแล้ว
นั่นแหละเอ้ย บ่ได้กินเนาะทรงนี้เนาะ
อืม
มันหมดแล้ว
มืดละไมแล้ว
เครื่อง หมดน้ำไม้แล้ว สับไทยให้น้องตุ้นเก็บปักจะแงะให้มือแกงน้ำไม้อยู่ลูกมิมิ
นี่เด้งามได้สีนี่แหละ มา
เอาไป
อยู่บ่ไอซี
ไปพ่อ
เอาดอก
ซีกิกับไอซีไหน
มาเอาเนี่ย
โอ้
ไอซีไหน
แม่นเสื้อฝุ่นนั่นนี่เนาะ
โดย ว่าไปเห็นผักเพิ่นอันนั้นหมดแล้วเด้
ผักหอมผักนั้นนี่ผักบัวละพาเนาะ
บุรพาเดี๋ยวนี้หาส่งนี่ค่ะผักบุรพาได้ขาย
ได้ขายได้เพิ่นใส่
ขายดีว่า
อัน กิน
เออไอ้ดอก
หอมเด้
เอาผักกาดเธอเอ่ย
กาดดูไส
จ้าประกาศน้องพิมพ์ดอกน้องตุน
อัน แรก
น้องตัวบ่มีผักกาดดอกน้อง
หมดแล้ว
ไปเบิ่งสวนน้องพิมพ์นี่นั่นนี่เนาะตอนนี้ไปหาสวนน้องพิมพ์บัดนี้
ซื้อ โดย
น้องพิมพ์ก็ได้น้ำแล้วก็ปลูกผักไป
ไปไปมานี่ไปไป
สวนน้องพิมพ์อีกบัดนี้
เอาผักอย่างอีกบ่หมดแล้วเนาะ
ฮะ
ผักก็ได้เอาบ่ผักบุรพา
บ่เอ้ยนี่นะมาแกงหน่อไม้เนี่ยคือจะเห็น
เอาตัวนั้น
ไปไปไป
แกงหน่อไม้
แซ่บแล้วนี่
โอ้แซ่บเอ้ยแกงอันหน้าแรงเสื้อผักสะแงะนี่มันก็สุดยอดแล้วแหละ
อะไร
เฮ็ดทำนั่นแหละบ่
เออเอาซีนมาเป็นก็ยังไม่เอา
แม่ใส่
ไปพากันไปสวนน้องพิมพ์ก่อนบัดนี้ อ๋อแต่สวนน้องตุนไปหาโอ้ยไก่สะหมดตุนเอ้ยนะหมดเลย
เกลือ อืม
โอ้ยโหเพิ่นก็มันพังหมดแล้วเนาะได้ปีนึงแล้ว
ถ้ากับแม่ อืม แม่เพิ่นอันนั้นเด้แม่เพิ่นเฒ่า
ไปเฮาไปสวนน้องพิมพ์ก่อนบัดนี้
ได้เฮียเลย
สวนนั้นน้องพิมพ์
ไอ้ทำไปสุดได้เฮียเลยน่ะ ไปให้ปะโรกับปอก
ไหนบ้านกลางกลาง
เออน้องพิมพ์ อันนี้บ่ตัวแม่ขันส้มผักสู่กินมื้อนี้นะ
แม่นแม่น
ปอติ
บักง่าย
ผักตีนมี เอ้ย
ไอ้แต่ไอ้เนี่ย
โอ้เพราะว่า ตอนสำไพรมาฮอดแม่น้องพิมพ์
แต่ ไอ้ตัวแรก
เอาส้มผักสู่กิน
เนี่ยไอ้ตัว แต่
ปอติงามมาเลย
อ้อย
ลูกพี่บนน่ะ
เออรู้เลย
ตั้งเพิ่นคือปูเป็นแท้ มาของน้องตุ้นมาคือบ่เป็น
เพิ่นสะปุ๋ยเด
เพิ่นใส่ผู้ดี
้ น้องตุ้นก็มีอยู่น้ำหนึ่งค่ะบ่ได้กินเลย
อันนี้สงามเลยเนาะ ปอติเห็นแม่เพิ่นคันส้มผักสู่กินมาเบิ่งเสือปอติ
โอ้
ที่เฮายับมาพี่
สวนเพิ่นหางามงามนะ
เฮาถอยโอ้ยเฮาเย็บผัก <laughs> เฮาถอยหลัง ปอจะอ่อนเนี่ยจะอ่อนนานนี่นะ
ไอ้ก็ไอ้ เออไอ้ขนาดละไอ้
นะ
ได้แล้วบอก
ได้ยังไงบอก
ปอที่
ได้แล้วบอกพิมพ์
เอาคือเด็ดเอาเลยแบบนี้คือบิลิตคือเก่า
ได้ จักมันเพิ่น
ฮะ มันเอาเขาเอ้ยปวาลิต
ให้ได้ลิตรตัวกู
ลิตเอานะปอกิน
บอกเลย
จุดใจ
หมอจะอ่อนดิ
มือเอ้ยมือขันชมก็ได้ได้นี่
แม่นเอ้ยชิตาก็เอ้ยชิขันชมนะ
เออตาก้อนเอ้ย
มาไอ้สิบพิมพ์
จะชมให้ไอ้ตัวปีไก่ถึงไอ้
ปอ
ตาไป
จะอ่อน
ให้ปะกาบกาบกาบ
ไอ้กัดอะไรดิ
กาบบงตึน
เอากาบตัวแกไอ้นี่มันต้อง
เอ้ยว่าเสเล็ดเอาเด้อเอ้ยสิได้ มันป่งอ้ออีนะ
งามได้
ปอที่งามเลย
คือจะตาย บัดเลยเนาะ
เอาปงตะไล
ชุดใจอยู่เอ็ดมือตรังเอ็ด
แม่เพิ่นปลูกเป็นแม่บ่ปลูกนะพี่มหรือเจ้า
จอย
แม่
แม่เพิ่น
โอ
ชุดใจจะเอ็ดมื้อตรังไอ้ชุดใจ
ของแม่น้องตุ๋นก็งามละปลูกแล้วมันปีนี้ผัด จักเป็นแนวใดเนาะ
น่ะไอ้เด็กตัวนั้นตลาดนะอ้าวน่ะ
ส่วนหลายเพิ่นอยากปลูกเพชรหลายกว่าเด
นาย
แม่น้เพิ่นเน้นมาเพชรแม่น่ะ
นายไอ้ตัวนี้ไหน
มือตรังไอ้ตัวไอ้ชุดใจ
ลิดเอา ซอยๆแล้วก็อัน
เออ
ตะขันส้มผัก เพราะว่าแม่น้องพิมพ์เอาสู้กินมานี่
ชุดใจ
คือว่าส่วนอัน
ส่วนของต้นบ่
น้องตุ๋น มาเฮาไปเบิ่งโซนน้องตุ๋นมีผักกาดมาโซนน้องพิมพ์พี่ผักกาดก็
ต้นบ่มี
บักใหญ่ๆ
ผักกาดตีนหมีเนาะ ลกออละวาดอีพิมพ์เอ้ย
หน้าบ่เพิ่ม
อันนี้ค่ะแม่เพิ่นวานใหม่บ่ตัวนั้นตัวกะตัวใหม่ตัวละตัว
ตัวน้อยตัวน้อยกบตัวนี้ตัวใหม่ตัวนั้นตัวเก่า
ยันเพิ่นซื้อขี้แบนี่บ่เนาะ
แม่น
บัดนานทางแม่น้องตุ๋นผัดเรามีมักเด้
อยู่ตะกร้าเลยตามตะกร้าเลยตา
เรามีมักฝุ่นเนาะ
เราก็เซอร์แล้วเดี๋ยวนี้เอ้ยเราเห็นผักเราบ่งามเด้
แน่ แต่ก่อนเพิ่นบ่ได้ซื้อเด้เนาะ
อ้าว
แม่น
นานต้น
ป๊าติ
บะเรียอะไรนะ
จะอ่อนนะนี่
ตาจะบอก
ไอ้หอยไอ้ตัวเรียนดอก
หมูงามเออบ่มันมีเป็นน้าอามต้น
โดนจงไว้แก่บ่
จะอ่อนดิเห็นมาเห็นนะ
งามเลยเนาะ
งามหมดแล้ว
ขันสมพักกับ
น่ะ
อู้
โอ้ยเขาซื้อหมูก็ 10,000มาได้ถุงนึงเนาะ
หน้าต้น ง่าย
จักว่าเดี๋ยวนี้ถือบ่ ยำ
10,000คือเก้าบันเอ้ยเสือตุนเอ้ย
เก้าบ่ เก้าซะเนาะ
เออ10,000คือเก้าจากแล้วอยู่พี่เสือ แต่บ้านเอ้ยนะก็ไม่ได้10,000นะไม่ได้กินสมผักนะ
กันแล้ว
นี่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 บักงามนี่
คือกันแล้ว
อ๋อดิ
ไอ้อุ้ย
<laughs>
ดึงแล้วดึงแล้ว
ดึงอีกดึงอีก
เออ เว้า
สุดใจว่าดึงอีดึงอี
ขออนุญาต
ปอจะอ่อนเลย กระหดมันอยู่บนนี่นะคืออันนั้นแท้
แห้งบ่สองมือเถอะเพิ่นหดเทื่อนึงจ้ะ
เนี่ยเป็นเป้าเป้าเลย
เพิ่นเห็นแม่เพิ่นหดอยู่ใด
มึงเทื่อ
คือน้องใจเชอะ เดินหนึ่งหดเท่านึง
แม่ไหน มีแม่นข้าวฮดปื้อ
มันแห้ง
ไม่ได้งาม
มันแห้งเนาะไม่เท่าเนาะ
โอ้
น้ำตัวนี้ก็ไอ้เล็กทางไหน
นี่กี่พรมเห็ดใหม่เห็น
คัก
เอาเลยนี่
โอ้
นี่ด้านทางนี้นะ
เอาไหนเอ่ย
สดๆเลย
เช้ากี่
ไหนได้
เช้า
เออ
ปะพ
พอบ่
อเลยเฮากะสิขอจบคลิปเลยเฮากะ
พอแล้วบัดนี้เนาะ โดย
ผู้ใดเบิ่งคลิปสำหรับก็กดไลค์กดแชร์เด้อคลิปนี้สบายดีเด้
จงเอามาตอนไหน
สบายดีเด้
อ
สบายดีเด้อบ๊ายบาย
อสบายดีเด้อบาย